สวัสดียามเช้าครับ nf farm นะครับ วันนี้ให้ดูภายในหกโรงเรือนที่ทำการปลูกนะครับ อันนี้ กาเลียนะครับ ย้ายปลูกประมาณ สิบห้า วัน โรงเรือนแรกนะครับ แล้วก็ โรงเรือนตรงข้ามนะครับ จะเป็นโรงเรือนใหญ่ ความยาว สามสิบ เมตรนะครับ จะเป็นวากาโตบิ เดี๋ยววันนี้จะเริ่มแขวนลูกนะครับ แล้วก็จะมีเรงจิโป มาด้วยนะครับ อันนี้มันเป็นเมล็ดทดลองปลูก ลูกสวยดีครับ ถ้าเกิดว่าได้ผลดีก็เดี๋ยวจะเอามาปลูกเต็มโรงเรือน ต้นสมบูรณ์ดีนะครับ แล้วก็เดี๋ยวไปโรงเรือนที่สามที่สี่นะครับ โรงเรือนซ้ายมือจะขนาด สามสิบ เมตรเหมือนกันนะครับ จะย้ายปลูกกาเลียไปแล้ว นี่ครับ ย้ายปลูกไปเมื่อวาน แล้วก็โรงเรือนตรงข้ามจะเป็นกาเลียสองสี่แปด ที่ ผสมดอกได้ประมาณ สิบห้า วันนะครับ อันนี้สีเริ่มเปลี่ยนแล้วก็ลายเริ่มจะมาแล้วนะครับ วันนี้ให้ปุ๋ยทางใบสร้างเนื้อให้กับเมลอนนะครับ ให้ไปแล้ว ส่วน อีกสองโรงเรือนตรงข้ามกันจะลง วากาโตบินะครับ ซึ่งกำลังเพาะกล้าอยู่ แล้วก็โรงเรือนตรงข้ามจะเป็นโรงเรือนไซส์เล็กนะครับ ประมาณ ยี่สิบ เมตร ตัวนี้เราจะเอา ต้นกล้าที่เหลือจากสองโรงเรือน มาอย่างละครึ่งนะครับ จะ จะได้ไม่ต้องเสีย เมล็ดพันธุ์ไปเปล่าๆนะครับ ถ้า เหลือตรงนี้เราก็เอามาใส่รวมโรงเรือนนี้ มันจะต่างกันประมาณหนึ่งอาทิตย์ครับ ก็ลงกาเลีย หนึ่งร้อย แล้วก็ลงวากาโตบิประมาณ สองร้อยนะครับ ประมาณเกือบสองร้อยนะครับ ก็ ผมพยายามบริหารจัดการให้ได้นะครับ ด้วยตัวคนเดียว เพราะว่าต้องการลดต้นทุนให้มากที่สุดนะครับ นี่ครับ คือ ต้องทำให้ทันนะครับ ก็จะไม่รับงานนอกตอนนี้เลยนะครับ ก็ ขอขอบคุณสำหรับการรับชมคลิปนี้นะครับ ขอบคุณครับ